Try your luck and take a chance. Live for the risks in this moment. Take my hand, then break my heart. I'll never walk this road again. Stumbling steps grow to a dance where things change forever.
สวัสดีครับ Kevin BKK Channel ครับวันนี้เราอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า ดี เอ็ม Quartier นะครับแน่นอนครับวันนี้นะครับมาออกบูธแล้วก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษของทาง Kevin BKK ครับนั่นก็คืองาน ดี เอ็ม Quartier Kevin BKK Motor Show สองพันยี่สิบสอง นะครับวันที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด July สองพันยี่สิบสอง นะครับเรามาพบโปรโมชั่นพิเศษได้นะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้เควินจะพามาเจาะลึกรถใหม่ที่ยังไม่มีในช่อง YouTube ของเรานะครับนั่นก็คือข้างๆของผมเองนะครับ Porsche Taycan โฟร์ เอส นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าออปชั่นเต็มมากๆแล้วก็แน่นอนรถทุกคันที่เควินเอามาให้เพื่อนๆได้ดูใน Channel นะครับทุกคันเพื่อนๆแล้วก็คนที่ดูอยู่นะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆเป็นลูกค้าของเรานะสามารถเป็นเจ้าของได้เลยแล้วก็แน่นอนมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับหลังจากจบคลิปนี้ไปนะครับบูธนี้ปิดแล้วนะครับกลับมาดูได้ที่โชว์รูมของเรานะครับทาง Kevin BKK อยู่พระรามสามนั่นเองนะครับติดต่อเข้ามาเลย ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับแล้วก็แน่นอนครับ Instagram นะครับ Kevin BKK Garage นะครับอย่าลืมเข้ามา Subscribe ของเราเยอะๆด้วยนะครับโอเคมาวันนี้เรามาดูกันครับ Taycan คันนี้นะฮะก็จะเป็นรถที่บอกเลยว่าออปชั่นโคตรเต็มโคตรเยอะนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแน่นอนครับวิ่งน้อยมากๆครับวิ่งแค่ หมื่น หลักร้อยโลเท่านั้นเองเพื่อนๆเข้ามาดูได้เลยกับรถภายนอกสีดำแบบนี้นะครับสี Jet Black นะครับแล้วก็ภายในเป็น Box Door Red Interior นะครับออปชั่นแน่นแค่ไหนเดี๋ยววันนี้เรามาดูครับออปชั่นเป็นหน้ากระดาษเดี๋ยวเควินเปิดให้ดูเลยนะครับ let's go เริ่มต้นเลยนะครับรถคันนี้นะครับ Porsche Taycan โฟร์ เอส นะครับแน่นอน โฟร์ เอส เป็น four wheel drive นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะนั้นมี warranty เหลือหนักๆเลยนะครับถึง สองพันยี่สิบสาม เพราะนั้นเพื่อนๆสามารถใช้ได้อย่างสบายใจนะครับรถวิ่งแค่หมื่นหลักร้อยโลนะครับรถคันนี้นะครับมีแรงม้าสูงสุด ห้าร้อยสามสิบ แรงม้าที่สำคัญนะครับเป็น fully electric เพื่อนๆสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยดเดียวรถคันนี้นะครับบอกเลยว่าช่วงน้ำมันแพงนะครับใช้ยาวๆนอกจากนั้นข้อดีของรถไฟฟ้าคันนี้นะครับมีระบบชาร์จที่รวดเร็วนะครับชาร์จตั้งแต่แบตเตอรี่เหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาแค่ เก้าสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Porsche Taycan โฟร์ เอส โคตรเดือดโคตรแรงนะครับโอเค Glacier Ice Blue แอล อี ดี Matrix Headlights with พี ดี แอล เอส Plus ไฟหน้าเป็นไฟหน้าตัวเต็มแล้วนะครับแบบตัว พี ดี แอล เอส Plus พร้อมด้วยสี Ice Blue นั่นเองนะต่อไป ยี่สิบเอ็ด inch Mission E Design Wheels นะครับตัวล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วลาย Mission E นะครับเป็นลายที่เป็นออปชันที่แพงตัวหนึ่งของทาง Porsche Taycan เลย Electric Folding Exterior Mirrors นะครับตัวกระจกข้างพับไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยนะครับ Electric Side Logo นะครับตรงประตูด้านซ้ายด้านขวานะครับจะมีคำว่า Electric โลโก้ติดเอาไว้อยู่ด้วยนะครับ ต่อไปออปชันนี้โคตรดีนะครับ Surface Ceramic Brakes นะครับ ก็คือหรือว่าจะเป็นออปชัน พี เอส ซี บี นั่นเอง จะเป็นตัวจานเบรกขนาดใหญ่ แล้วก็ตัวคาลิปเปอร์ใหญ่พิเศษนะฮะ พร้อมด้วยเคลือบเซรามิกที่เป็น Surface ด้านหน้าของตัวจานเบรกทำให้รถเบรกดีขึ้น เบรกได้แม่นยำขึ้นกับรถที่พละกำลังมหาศาล ห้าร้อย กว่าม้าแบบไฟฟ้าแบบนี้นะ บอกเลยว่าออกตัว ศูนย์ถึง ร้อยเนี่ยแค่ สาม จุดกว่าวินาทีเท่านั้นเอง คือแรงมากๆ สามจุดเก้า วิอย่างเงี้ยนะฮะ กับรถ ห้าร้อยสามสิบ ม้าในราคาที่ไม่ถึง สิบ ล้าน คือบอกเลยแรงม้าไปเท่ากับพวก Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น Turbo แล้วที่ราคาแบบ ยี่สิบ ล้าน โคตรคุ้มนะครับ มาต่อเลย พี เอ เอส เอ็ม นะครับ Active Suspension Management มีครบนะฮะ ต่อไป Porsche Dynamic Chassis Control หรือว่า พี ดี ซี ซี ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้และเป็นออปชันที่แพงมากนะครับ ก็คือ Rear Axle Steering including Power Steering Plus นะฮะ ตัวนี้จะเป็นระบบเลี้ยวล้อหลังนั่นเองนะครับทำให้เวลาคุณเข้าโค้งหรือว่ากลับรถเนี่ย เนื่องจากรถเป็นตัวรถที่กว้างนะครับ แล้วก็เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นทำให้รถขับง่ายขึ้น ล้อหลังสามารถเลี้ยวได้นะครับ รถเลี้ยวไปทางขวาพวงมาลัยหมุนไปทางขวา ล้อหลังจะพลิกไปทางซ้ายทำให้รถสามารถเข้าโค้งได้ง่ายขึ้น ข้อต่อไปนะครับ Porsche Torque Vectoring Plus หรือว่า พี ที วี Plus นะครับ ตัวนี้จะเป็นออปชันที่จะช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งของรถตัวนี้ก็มีด้วยนะครับ Torque Vectoring ครบเลยนะครับ Adaptive Sport Seat Plus หรือว่าเบาะ สิบแปด way with memory package นะครับ มี memory สามารถเมมเบาะได้ ถ้าเกิดเวลาใช้รถหลาย ๆ คนนะครับ กดปุ่มเดียวปุ๊บกลับมาที่ position ของคุณเลยนะฮะ โอเค ต่อไปครับ Park Assist including surround view นะครับ ตัวกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีให้ครบคันเลยนะครับ โอเค Lane Keep Assist ตัวนี้ก็มีนะครับ Cruise Control ก็มีนะครับ อันนี้ที่ผมบอกเลยครับว่าแบตเตอรี่นะครับ ยาวเป็นพิเศษก็คือ Performance Battery Plus นะหรือว่าเป็นตัว Long Life นั่นเองทำให้รถคันนี้ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่วิ่งได้ถึง สี่ร้อย กว่ากิโลเมตรเลยนะครับผม โอเค Interior Package in Matte Carbon นะครับ ภายในเป็นคาร์บอนแบบลายด้านนั่นเองนะ มีคาร์บอนอยู่ตามแผงประตูนะครับ คือโคตรโหดเลย Panoramic Roof นะครับ ข้างบนจะเป็นหลังคาแก้ว อ่ะ Windscreen with gray top tint นะครับ ตัวกระจกนะครับ จะมีตัว tint เป็นกระจกรมดำนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไป Side airbags in rear compartment นะครับ ด้านข้างๆ ก็จะมี airbag อยู่ครบถ้วนเลยนะครับ รถคันนี้ safety มากๆ Sport Chrono Package ก็ต้องมีนะครับ four plus one seats นะครับ ตัวเบาะก็คือจะมีตัวระบบ four plus one ให้แล้วด้วยนะครับผม Ambient Lighting นะครับ ไฟหรี่มีครบนะครับ Mobile Charger Connect สามารถชาร์จ Mobile ได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ Porsche Crest on Headrest Front and Rear นะ ก็จะปั๊มหัวหมอนทั้งหน้า แล้วก็ข้างหลังเลย Passenger Display นะครับ มีให้นะ เหมือนรถซูเปอร์คาร์ทั่วไปเลยที่เป็นออปชันที่สามารถซื้อเพิ่ม คันนี้ซื้อเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ Electric Sport Sound นะครับ สามารถกดเสียงที่เป็นเสียงสปอร์ตให้เนี่ยรถเป็นรถ Electric นะครับ กดแล้วโหขับแล้วแบบเหมือนขับยานอวกาศนะครับ ต้องลองดูนะครับออปชันนี้ชอบเหมือนกันนะครับ Bose Surround Sound System นะครับ เครื่องเสียง Bose แล้วก็ Mobile Charger Connect และ Charger Dock นะครับ สุดท้ายไม่ท้ายสุดนะครับ มี Wall Box ของตัว Porsche มาให้ด้วยตัวนี้ก็แพงเช่นกันนะครับ โอเค นอกจากนั้นรถคันนี้นะครับ wrap ใสกันรอยรอบคันนะครับ อีกแสนกว่าบาทนะครับผมจากทางโชว์รูมนะครับ Warranty ตัวรถมีถึงปี หกสิบหก นะครับ เช่นกันนะครับ รถคันนี้ออกห้างพร้อมออปชั่นแบบนี้นะครับ ราคา สิบ ล้านหลักแสนบาทนะวันนี้จัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆไปเลยครับ แปดจุดหกเก้า ล้านมาเป็นเจ้าของรถคันนี้ Porsche Taycan โฟร์ เอส แบบนี้ซื้อเทคโนโลยีดีๆ กับรถแรงๆ แบบนี้นะครับ ในราคาแค่ แปดจุดหกเก้า ล้านบาทนะ คุณได้ performance แบบระดับแบบ ไนน์ อีเลฟเว่น Turbo เลยก็ว่าได้ครับ ความแรงนี่บอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ เป็นรถที่ขับดีมาก ออกกดตัวปุ๊บนะครับ ไม่ต้องรอรอบรถมาเลยแรงทันทีนะครับผม โอเค ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับ Kevin BKK นะครับผม ทุกคนมีทีมงานนะครับ รอให้ท่านเข้ามาชมรถนะและเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า let's go.
Where things change forever. There's no regrets, only the past. Will I change? Never. So swing me around, take me down. You won't break me, I'm too strong. Keep saying it wrong, I'll play along, but I will never be a victim. So swing me around, take me down. You won't break me, I'm too strong. Keep saying it wrong, I'll play along, but I will never.
โอเคครับ เควินเข้ามานั่งอยู่ในภายในของ Porsche Taycan โฟร์ เอส แล้วครับ บอกเลยครับเพื่อนๆว่าตอนนี้ รู้สึกว่า รถเนี่ยยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลย เพราะทั้งที่ตอนนี้รถสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะ เพราะเราเข้ามาปุ๊บ เวลากุญแจอยู่ข้างในรถคันนี้มีระบบ automatic start รถสตาร์ทเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถจะปรับ position นะครับ เข้าไปตามเบาะที่ memory เอาไว้ให้เรียบร้อย หรือว่าเวลาตอนเราออกไปนะครับ ตัวรถก็จะมีการยืดพวงมาลัยขึ้นนะครับผม ปรับขึ้นแล้วก็ตัวเบาะถอยนะครับ เป็นระบบของตัว Comfort Access นะหรือว่าเป็นตัว Porsche Entry and Drive นะครับ เพราะนั้นตอนเราเข้ามานั่งข้างในแล้วจะลองสังเกตว่า Taycan โฟร์ เอส เนี่ยจะเป็นรถที่ ทำออกมาดีไซน์ออกมาเพื่อให้สร้าง ความรู้สึกให้กับคนที่เขามานั่งข้างในนะให้รู้สึกล้ำนะให้รู้สึกว่ามีเทคโนโลยีเยอะมาก เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆจะเป็นระบบเต็มเหนียวเลยนะครับ ทุกอย่างจะเป็นระบบทัชสกรีนทั้งหมดนะครับพวงมาลัยที่อยู่ข้างหน้าของเควินนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบตัว จี ที Multifunction Steering Wheel นะจะเป็นพวงมาลัยแบบมีน็อต สี่ จุดนะครับโอเค เพราะนั้นแน่นอนครับมีระบบ Drive Mode เหมือนกันกับตัว Porsche ทุกคันนะครับแต่ว่าคันนี้ก็จะสามารถปรับตรงนี้ได้ หรือว่าจะสามารถมาปรับที่หน้าจอได้ด้วย ซึ่งทุกอย่างก็คือ Touch Screen นะครับ อย่างที่เห็นว่าคันนี้จะมีออปชันเสริมก็คือ Passenger Display ครับ สามารถกดตัว Multimedia เข้ามาตรงนี้ได้ด้วยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาเล่นกันดีกว่านะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผมจะเห็นว่า Headroom ของเรานะครับ เทียบกับพวกตัว Porsche Panamera ก็คือจะมีเล็กลงมานิดนึงนะครับ Room ของเราจะเล็กลงมานิดนึง แต่ว่าตัวรถเนี่ยจะขับเป็นระบบแบบสปอร์ตมาก ๆ เลย ก็คือให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกกระชับกระฉับกระเฉง ท่านั่งต่างๆนะครับ จะไม่เหมือน Panamera ที่เน้นสบาย ตัวนี้จะเน้นมาในทางสปอร์ตหลักเลยนะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าตัวแอร์ก็เป็นการปรับใช้จอปรับแบบนี้เลยนะฮะ กดปรับตรงนี้ปุ๊บตัวแอร์ตรงนี้จะเป็นตัวเลื่อนนะครับ มีแอร์กลาง มีแอร์ด้านขวานะครับ ปรับเลื่อนได้ชิลๆปกติเลยนะครับ เป็นหน้าจอทั้งหมด ตัวตัวช่องปรับแอร์เนี่ยไม่สามารถปรับได้เลย แต่ว่าตัวปรับช่องลมเนี่ยจะมาอยู่ที่จอนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะฮะ ระบบนะฮะ ตัวรถนะครับ เรากดมาที่รูปตัวรถ ตัวรถก็จะบ่งบอกหมดเลยนะครับ ในโหมดการขับขี่ของเรานะครับ ระบบตัวถังของเราเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะครับ drive mode ของเราอยู่ในโหมด normal นะครับ เนื่องจากวันนี้เราไม่สามารถเอารถออกไป test drive ได้ เนื่องจากอยู่ในบูธนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับไปโหมดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ตัวรถมีโช้คเป็น air suspension เพราะนั้นถ้าเราอยู่ในโหมด normal ตัวรถจะอยู่ใน height ที่เป็นเขาเรียกว่า normal height normal height ก็คือความสูงแบบปกติ หรือว่าถ้าเราเข้าโหมด sport plus ตัวรถจะมีการโหลดลงมาเพื่อเพิ่ม aerodynamic ของรถให้มากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนคือเอาง่ายๆ พี่ปั้นนึกออกป่ะเวลาถ้าเกิดอยากเปลี่ยนโช้คซิ่ง หรือว่าโหลดรถรถซิ่งเงี้ยมันต้องเปลี่ยนรถเปลี่ยนโช้คนะครับมีการเปลี่ยนโช้คแล้วก็มีการปรับแข็งปรับอ่อน ตัวนี้คือปุ่มเดียวเลย ปรับอัตโนมัติเราอยากโช้คสูงปุ๊บเรากดปุ่มเดียวนะฮะเราอยากโช้คต่ำเรากดปุ่มเดียวนะครับรถโหลดลงมาให้เสร็จ
รถจะ adjust ให้เราอัตโนมัติ
ถูกต้องเราไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องปรับแข็งปรับอ่อนปรับหนืดอันนี้ไม่จำเป็นเลยนะครับคือโคตรชิลนะครับกดปุ่มเดียวนั่งรออย่างเดียว สิบ วิเสร็จ ชิลไหมอย่างงี้
ชิลปืดเลย
เฮ้ย ได้ <laughs> ชิลปื้ดเลย <laughs> โอเคนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็มีระบบตัวนี้นั่นเองนะครับ ระบบ Electric Sport Sound นะครับ ซึ่งถ้าเกิดกดเวลาเราขับขี่ก็จะมีเสียงเหมือนคล้ายๆยานอวกาศ เสียงออกแบบวืดอย่างเงี้ยเสียงเหมือนยานอวกาศเหมือนแบบขับอยู่ในยานอ่ะเฮ้ยล้ำดีนะ ระบบ Assistant นะครับ Park Assist Lane Keep Assist มีครบเลยนะครับผม แล้วก็มีโหมด Comfort ก็คือระบบต่างๆ ที่เป็นระบบช่วยเหลือของเรานะ ให้เรารู้สึกสบายในตัวรถนะครับ เรียกว่า Comfort ก็คือมี Ambient Lighting Driver Seat Comfort Entry พวกนี้ก็จะอยู่ในจอหน้าจอนี้หน้าจอเดียว ปรับง่ายมาก ปรับอุณหภูมิ ปรับแค่ตรงนี้นั่นเอง เพราะนั้นรถคันนี้ หัวเกียร์นะครับ shift เกียร์มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ปรับเกียร์ด้วยนิ้วโป้งนี้ เคยเห็นรถ เก้าเก้าสอง ที่หัวเกียร์อยู่ตรงนี้นะ แท่งเล็กๆ ตัวนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ซึ่งทำให้เวลาขับก็แทบจะไม่ต้องใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเบรกก็มีระบบเบรกโฮนะครับ เข้าเกียร์ D ทิ้งไว้ กดเบรกโฮไว้ รถมันก็จอดให้เราเวลาอยู่ไฟแดงนะครับ อยากจะลองรถให้ดูมากเลยแต่ลองไม่ได้ครับ ก็บอกเลยว่ามาดูที่โชว์รูมกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ บอกกันคร่าวๆเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวบอกภายในก่อนเนาะว่าตรงนี้ก็คือเป็นออปชันที่แพงมากจะมีตัว dry carbon package นะครับเป็นคาร์บอนแบบด้าน ซึ่งรถซูเปอร์คาร์สมัยใหม่เดี๋ยวนี้ เฮ้ย ต้องมีเนาะของเขาต้องมีของเขาต้องมี Sport Chrono มีครบนะครับ คันนี้ Sport Exhaust เป็นไงไม่ต้อง นะครับ <laughs> เสียงออกที่ไหน เสียงออกอยู่ตรงนี้ครับ Drive Mode Electric Sport Sound นะครับ มีเสียงออกมาก็ให้ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าเห็นรถเงียบๆแบบนี้บอกเลยว่ากินเรียบนะครับ กินเรียบแน่นอน ท่อดังๆมานี่โดนหมดนะฮะ รถคันนี้ศูนย์ถึงร้อยนี่สามวิกว่า สามวิกว่านะครับ รถที่เป็นรถเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องสันดาปนะฮะ ใช้น้ำมันเนี่ย คือจะสู้เทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้ไม่ได้เลยนะฮะอันนั้นอาจจะได้เสียง แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเป็นคนที่ชอบ performance ชอบเทคโนโลยีมาใช้รถแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าหากออกห้าง สิบ ล้าน ห้าแสนบาทแบบนี้ แต่วันนี้นะครับ แปดจุดหกเก้า ล้านมาเป็นเจ้าของไปได้เลยกับรถที่อายุประมาณแค่ปีเดียวเท่านั้นเอง พี่ปานว่าคุ้มไหม
คุ้มครับ
เฮ้ยผมว่าโคตรคุ้มประหยัดไปเป็นล้านนะครับ
เหมือนรถ demo
เออเหมือนรถ demo หมื่นเจ็ดร้อยโลเท่านั้นเองนะครับผม โอเค งั้นก็โทรนะฮะ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับ ติดตามทางช่องทางของเรานะครับ Follow มาเลย Instagram Kevin BKK Garage ต้องกด subscribe กดยังไงฮะ subscribe
กดปุ่ม subscribe ทีเดียว
<laughs> กดแค่ทีเดียวเท่านั้นเอง กดเข้ามาได้เลยนะครับผมกด follow มาเพื่อให้เพื่อนๆ ได้ไม่พลาดรถสวยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ช่อง YouTube ของเรานะครับ Kevin BKK นะครับผม แล้วก็มี Facebook ของเราอีกนะครับ Kevin BKK Garage แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท kevin bkk garage dot com อย่าลืมนะครับเข้ามาเยอะๆนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรถคันนี้ Electric Technology แบบนี้ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ทีมงาน Sales Team ของเรานะครับ รอให้เพื่อนๆ มาดูรถมาลองรถมาลองนั่งดูนะครับ ชอบก็สามารถซื้อสดหรือจัด Finance ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เควินและพี่ปั้นนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ กับรถ Porsche Taycan โฟร์ เอส คันนี้นะครับ บอกเลยว่าบูธนี้ออกถึงแค่วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นอยากมาดูรถมาดูที่พระรามสามโชว์รูมของเรานั่นเองนะครับผมใกล้ๆ เดินทางมาจากไหนก็ใกล้นะครับผมขึ้นทางด่วนมาลงได้ทุกทางเลยนะครับ อยากขายมากพี่ปั้นว่าไง
ต้องขายแล้วครับ
เนาะต้องขายแล้วนะครับรถฮอตๆแบบนี้แบบอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผมอย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ผมพี่ปั้นไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
We barely know you hurt, I grow, I rock, you roll, we steal the show. I lock, you load, we lose control. I won't be held responsible. Run to the hills, leave love behind. Let's lose all concepts of time. I'll take yours and make it mine. Loving me, myself, and I. So swing me around, take me down. You won't break me, I'm too strong. Keep saying it wrong, I'll play along, but I will never be a victim. So swing me around, take me down. You won't break me, I'm too strong. Keep saying it wrong, I'll play along, but I will never be a victim. Never be a victim.